Merhaba ปัดฝุ่นภาษาตุรกีหน่อย จากไม่ได้ใช้มาหลายเดือน นี้เพื่อนคุณสาเขาลงเครื่องกันตอน6โมงเย็นอาจจะเอากระเป๋ากว่าจะได้เจอกันพูดพร่ำทำเพลงตรงยาวมาพัทยาเลยจ้า เย็นนี้เรามากินกันที่ Hop Reels House ทุกครั้งที่มาพัทยา ร้านนี้ก็จะเป็นร้านโปรดคุณสาเขา และยิ่งถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็จะมีนักร้องคนโปรดเขาด้วย เป็นหนุ่มอิตาเลียน พลังเสียงการร้องคือทรงพลังมากมื้อแรกที่เมืองไทย แค่เห็นรายเมนูอาหาร หนุ่มๆก็ร้องแต่ว้าวว้าวว้าวเพราะว่าราคาอาหารถูกมาก ยิ่งซีฟู้ดที่เมืองไทยถูกกว่าตุรกี 3 เท่าตัว แล้วคืออาหารมาแต่ละจาน สดอร่อยมาก หลังจาก enjoy the first meal in Thailand เราก็ต้องขอตัวไปนอน ปล่อยพี่ๆเขาไปเที่ยวกันแบบสดๆ Günaydın เช้านี้ที่สดใสแดดออกแต่เช้าเลย เมื่อคืนพี่ๆเขากลับกันมาตอนตี 3แต่เราก็นัดกินข้าวเช้ากันตอน9โมงทริปนี้เราอยู่พัทยาแค่ 4 วันหนุ่มๆเขาก็จะบินไปที่ภูเก็ตกันอาหารเช้าวันนี้ก็ต้อง Turkish breakfast เหมือนคนไทยไปประเทศไหนก็ต้องวิ่งหาอาหารไทย หนุ่มบ้านนี้ก็ไม่ต่างกัน วันนี้คุณสาสั่งเป็น menemen ไม่ว่าพี่เขาจะไปเที่ยวไหน เขาก็ออเดอร์แต่ menemen ทุกเช้า ส่วนเราก็สั่งเป็น pide ชีส ถ้ามาร้านอาหารตุรกีไม่สั่งชาตุรกีก็คงไม่ใช่ หนุ่มอีก 4 คนต้อง Turkish breakfast เมืองไทยจะให้เป็นจานใครจานมัน ถ้าเป็นตุรกีเขาจะเสิร์ฟมาเต็มโต๊ะ main dish ก็จะเป็นไข่ต้ม simit แล้วก็ขนมปัง พร้อมกับมะกอก แยม แล้วก็tahin pekmez แล้วก็จะมีผักสด มะเขือเทศ green pepper แล้วก็แตงกวา ในอาหารหนึ่งมื้อต้องกินชาไปแล้ว 2-3 แก้ว แต่ว่าร้านนี้เขาไม่มีกาแฟขาย หลังจากอาหารเช้าเราก็ต้องไปเติมกาแฟกันต่อ หลังจากอิ่มหนำสำราญหนึ่งใน wish list ที่พี่เขาขอไว้เลย ก็คืออยากมานวดด้วยความที่เรามากันหลายคน เราก็เลยอยากได้ร้านที่ใหญ่หน่อย ร้านนี้ก็คืออยู่ตรงหน้าหาดเลย ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพี่ใหญ่สองคนเขาก็เลือกนวดคอบ่าไหล่ส่วนหนุ่มๆอีก3คนขอนวดทั้งตัว หลังจากได้หลับกันไปคนละตื่น ก็มาแวะนั่งเล่นที่ชายหาด ก่อนพี่ๆเขาจะมาเช็คอากาศบอกว่าพายุจะเข้า แต่พอเอาเข้าจริง ไม่มีฝนแม้แต่หยดเดียว มีแต่แดดกับแดด หนุ่มๆพอได้ลองน้ำมะพร้าวเมืองไทย อ้าวอร่อยซะงั้น มีแต่คุณสาเราคนเดียวเนี่ยแหละที่ไม่ชอบกินอะไรเลยที่ทำมาจากมะพร้าว เพื่อนคุณสาก็อยากลองปล่อยนกปล่อยปลา ซื้อนกมา3ตัวร้อยเหมือนนกเขาเชื่องมากเลยอ่ะ เปิดกรงเขาก็ไม่อยากไป ต้องขอร้องอยู่พักหนึ่งไปเถอะไปเถอะแล้วในที่สุดน้องก็ยอมไปจ้า เย็นนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกัน หลังจากคืนแรกเราไปอยู่ feel โรงเบียร์ วันนี้พามาดูวิวธรรมชาติหน่อย กับร้านอาหารที่ชื่อว่า The Sky Gallery หนุ่มๆก็เหมือนเดิม แค่เห็นบรรยากาศร้านก็ว้าวว้าวว้าวรีบวิ่งกันไปถ่ายรูป เพราะเรา plan มาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ หลังจากอยู่เมืองไทยมาได้ 24 ชั่วโมง พี่ๆเขาก็สรุปกันว่า ปีหน้าจะมาอีก หลังจากกินของคาวเสร็จพี่เขาก็ต้องอัดกาแฟกันคนละแก้ว เพราะคืนนี้พี่เขาก็จะไปลุยต่ออีก เราก็จะปล่อยให้หนุ่มๆเขาไปกันแบบโสดๆ เขาจะได้มีเวลา moment ไปใช้ชีวิตกันแต่ก่อนกลับก็ต้องไม่ลืมแวะร้านนี้ Chocolate Factory เพื่อนคุณสาหิ้วช็อกโกแลตมาฝากจากเยอรมัน ยังไม่อร่อยเท่าร้านนี้เลย หลังจากหนักหน่วงมา2คืน เช้านี้ไม่มีใครตื่นเลยจ้า กับคุณสาก็เลยออกมากินข้าวเช้ากัน2คน คุณสาก็มีเรื่องกลับมาเล่าทุกคืน ว่าเดินไปตรงนั้นมีคนทัก เดินไปตรงนี้มีคนทัก คนเล่ายิ้มหน้าบาน ส่วนเราก็ยังนั่งงงอยู่ว่าคนจะจำเราได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่วันนี้ตอนที่เราขึ้นลิฟต์มาชั้น3 ตอนเดินออกจากลิฟต์มา มีน้องที่อยู่ในลิฟต์ตะโกนทักขึ้นมา พี่คะไอเราก็คิดว่าทำของอะไรหล่นหรือเปล่าขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิดน้องก็พูดว่าหนูติดตามพี่อยู่นะคะใน TikTok คุณแอนก็คือยิ้มหน้าบานเลยจ้า หลังจากหนุ่มๆมากันพร้อม เราก็ออกเดินทางกันไปที่ตลาดน้ำสี่ภาค น้องนุชสุดท้องเรียกร้องอยากมาพายเรือ ก็ต้องมาสานเจตนารมณ์น้องเขาหน่อย พอตอนจะซื้อบัตรนั่งเรือ ไม่มีพี่คนไหนอยากจอยกับน้องเลย ก็เลยต้องปล่อยพ่อหนุ่มไปนั่งเรืออยู่คนเดียว จบจากทริปตลาดน้ำสี่ภาค เราสองคนจะขอกลับบ้านก่อน หนุ่มๆก็จะเที่ยวพัทยาต่ออีก 2 คืนกัน 1 วัน แต่สรุปเราจะตามไปเที่ยวภูเก็ตด้วยพอโดนความคะยั้นคะยอไม่ไหว ถึงเวลาออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ วันนี้ขอให้น้องชายมาขับให้ ไม่อยากเอารถมาจอดทิ้งไว้ภูเก็ตก็ดึกมากแล้ว เราสลบอยู่ที่ห้อง ส่วนคุณสาเขาก็ออกไป meeting กลับมาได้ข้อสรุปว่าเช้านี้เราจะไป boat trip กันตอน 8 โมงเช้า หนุ่มๆก็คือต่อราคาเก่งมาก โบรชัวร์เขียน 3,500 พี่เขาต่อได้ราคาเหลือพันต้นๆเอง boat trip ที่นี่เขาก็จะมีอาหารเช้าให้ ระหว่างนั่งกินกันอยู่ก็มีน้อง staff เดินมาทักจำเราได้จากในตอตอเขาดูคลิปที่คุณสาทำกับข้าวเองชมใหญ่เลยว่าเก่งมาก สาเป็นคนเห็นน้ำไม่ได้แล้วยิ่งมากับแก๊งเพื่อนด้วยแล้วกระโดดลงน้ำอย่างไวน้ำที่ไทยไม่เหมือนน้ำที่ตุรกีนะ น้ำทะเลที่ตุรกีจะไม่เค็มมาก แล้วก็คลื่นไม่สูง หลังจากนั่งเรือกันมาเป็นชั่วโมงยาเมาเรือคนละเม็ดก็ต้องเข้าแล้วจ้า แถมด้วยโฆษณาขายยาดมด้วย มีลูกเรือมาขอดมกันใหญ่เลย แถมเพื่อนคุณสายังซื้อกลับตุรกีด้วย ไปจ้าลงไปกินข้าวกัน นี้น้องไกด์เรือลำข้างๆ ปีนขึ้นมาช่วยบอกว่าขี่หลังผมเลยครับเพื่อนคุณสายยิ้มหน้าบานไม่ต้องช่วยอะไรเลย หลังจากกินข้าวอิ่ม ลมดีคือพร้อมนอนมาก ทุกคนก็ไม่กล้ากินเยอะเพราะช่วงเนี้ยคลื่นค่อนข้างสูงขนาดว่าน้องทีมลูกเรือให้นั่งท้ายเรือแล้ว ก็ยังกระโดดลอยอยู่นะ น้องบอกว่าข้อดีของการนั่งท้ายเรือ คือจะไม่เมาเรือ แต่ก็จะต้องทนกับความเปียก เพราะน้ำก็คือกระเด็นฉ่ำขนาดว่าไม่ต้องลงไปเล่นน้ำตัวก็เปียกอยู่ดีแล้วพอตัวแห้งก็จะมีเกล็ดเกลือเกาะตามผิว อาหารเย็นวันนี้ก็ไม่พ้น Turkish Restaurant อีกแล้ว คืนเขามา survey กัน เขาเห็นร้านนี้อยู่หน้าหาด นี้ก็เลยต้องมาลอง
It's normal, I think. Not salty, normal, yeah. I think normal.
หลังจากขึ้นเรือมาสมาชิกหายไปคนนึงน้องนุชสุดท้องนอนไม่ตื่น แต่พอตื่นมาถึงก็ซ่าเลยชวนกันขึ้นตุกตุกเพื่อพาเราไปส่งโรงแรม ก่อนจะมาก็ไป research ไว้เยอะ เห็นต่างชาติมาเขารีวิวตุกตุกอยากขึ้นกับเขาบ้าง ต้องสานฝันให้พี่ๆเขาหน่อยเนาะ
Come on. Feeling like a boss. Kenny Hagen Jones. Yeah, I'm feeling like a boss. Breaking all the laws. G, G, G. 叫我老板，叫我老板，嘿，叫我老板，嘿，叫我老板，嘿，boss。
Noodles with the sauce. 叫我老板，叫我老板。Hey. Know I bring the heat. Hustle 最有力，这些 what's to me. Ain't no time for sleep. Nah. Pull up in the Jeep. Rolling 20 deep.
Good night เช้านี้ก็ Turkish breakfast เหมือนเช่นเคย มาซ้ำร้านเดิมที่มาเมื่อคืน แล้ววันนี้น้องนุชสุดท้องก็อยากไป beach club นาง research มาเยอะ หลังจากระดมสมองมา2วัน พี่ๆเขาก็เคาะกันว่าจะมาฟูโก้ Beach Club บรรยากาศร้านก็คือดีเลย อยู่ติดหาด แต่ถ้าจะเล่นน้ำทะเลก็ต้องลงบันไดไป ก็เหมือนเช่นเคย ไม่มีอะไรห้ามพี่เขาได้ ขอแค่มีน้ำกับแสงแดด อะไรก็ฉุดพี่เขาไม่ได้ ตอนแรกเรากะว่าจะมาแค่ enjoy ช่วงบ่าย แต่น้องพนักงานแจ้งว่าวันนี้เขาจะมีโชว์เต้น แล้วก็มีการแสดงไฟอุตส่าห์ได้โต๊ะแล้วก็เลยไม่ย้ายไปไหนเลยอยู่กันจนค่ำ หลังจากดูโชว์กันจนอิ่มหนำสำราญ กลับมาถึงโต๊ะ อาหารบนโต๊ะก็คือหมดเกลี้ยง อันนี้เพื่อนคุณสาเขาสั่ง lobster มา ยังไม่ได้ทันจะได้ถ่ายหน้าตา lobster เลย นี่เขาให้เด็กเสิร์ฟยกไปแล้วตามหา lobster ตั้งแต่อยู่พัทยา ที่สุดก็ได้กินสมใจอยาก Good night in last day in Thailand วันนี้วันสุดท้ายแล้วต้องแยกย้าย เราสองคนจะกลับบ้าน ส่วนพ่อหนุ่มเสื้อดำเขาต้องบินกลับเยอรมัน หนุ่มอีก 3 คนที่เหลือบินกลับตุรกีแล้วจ้า ไม่ทันจะกลับนัดวางแผนเจอกันที่อังคาราแล้ว อีกไม่ถึงเดือนเราก็จะบินตามกลับไป วันนี้ก็ยังอยู่กันที่ Turkish Breakfast เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ย้าย location ร้านนี้เมื่อปีที่แล้วเรามากินกับพี่สาวคุณสา ปีนี้เขาจัดร้านใหม่ สวยสะอาดโปร่งสบายตาขึ้น อาหารก็เหมือนเดิมรสชาติอาหารตุรกีก็คือติดเค็มนำขนาดว่าเค็มแล้วพี่ๆเขาก็ยังใส่เกลือกันอีก หลังอาหารเช้าเราจะวิ่งกันไปที่immigration พอคุณสาเราทำกระเป๋าตังหาย เมื่อวานก็เดินตามหา คือคนไม่เคยทำของหายอะเนาะก็จะงอแงหน้าเป็นตูดเลย สรุปไปถึง Immigration นี้วันเสาร์ Immigration ปิดจ้า ได้แต่ฝากเบอร์โทรไว้ให้น้องที่โรงแรม เผื่อว่ามีใครเอามาคืนหรือว่าหาเจอ จะได้ติดต่อเราถูกนัดรถตู้ไว้ตอนบ่ายโมงครึ่งใช้เวลาเดินทางจากป่าตองมาสนามบินประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ว่ามาเจอเครื่อง delay ก็เลยนั่งรอกันไปยาวๆ นี้เครื่องไม่ได้จอดตรง terminal เราก็จะขึ้นรถลิฟต์เพื่อจะพาคุณสาไปขึ้นเครื่อง Ready พร้อมขึ้นเครื่องแล้วจ้า เจอกันใหม่ทริปหน้านะ Görüşürüz.